คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเชื่อในสิ่งที่ผมพูดในคลิปนี้ แต่ผมแค่อยากจะบอกว่าผมเห็นสัญญาณในการเข้าซื้อของ Bitcoin เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชบอลนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้ครับสิ่งที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปัน เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin นั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมและรับฟังคลิปนี้ครับ ต้องบอกว่าผมมีสถิติจากข้อมูลที่ผมรับรู้มานะครับ มีคนกว่า 50% เลยนะครับ ที่ยังไม่ได้กด Subscribe หรือเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Bond Happiness Investor ช่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมแนะนำเลยนะครับ กด Subscribe กันเถอะนะครับ ด้วยเหตุผลข้อแรกครับ ถ้าวันนี้คุณกด Subscribe นะครับมันจะเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมอย่างมากเลยนะครับ เหตุผลข้อที่2ครับ ถ้าวันนี้คุณกด Subscribe นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าคุณจะไม่พลาดในการติดตามคอนเทนต์ดีๆในช่องนี้ด้วย เช่นเดียวกัน และเหตุผลข้อที่3ครับอยากจะบอกคุณว่ามีคนที่กด Subscribe ในช่อง Bond Happiness Investor ช่องนี้นะครับและเอาความรู้ในสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้นะครับเอาไปปรับใช้ในชีวิตของเขาครับทำให้การเงินของเขาทำให้พอร์ตการลงทุนของเขามันดีขึ้นเติบโตมากขึ้นในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะให้การเงินการลงทุนของคุณมันดีขึ้นนะครับแนะนำเลยนะครับกด Subscribe เถอะนะครับ กดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมและที่สำคัญที่สุดนะครับ นอกจากการกด subscribe แล้วฝากกดแชร์คลิปนี้แบบรัวๆกันไปเลยนะ เพื่อทำให้ช่อง Bond Happiness Investor นะครับมีผู้ติดตาม 10,000 subscribe โดยเร็ววันนะครับ แต่แน่นอนครับสิ่งที่ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ต้องบอกว่าใครก็ตามที่คุณติดตามกลุ่มต่างๆ ที่ผมทำในช่องทาง Line แอดนะครับผมก็มีแชร์ในข้อความลักษณะประมาณนี้นะครับว่าจริงๆแล้วผมเห็นสัญญาณของ Bitcoin นะครับในการเข้าซื้อเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนะครับ และคลิปนั้นก็ออกมาเป็นคลิปในวันนี้นั่นเองนะครับ แต่จุดที่สำคัญเลยอยากบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะว่าแม้ผมจะเห็นสัญญาณในการเข้าซื้อ Bitcoin เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ต้องขอเน้นย้ำก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะครับกระโดดเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง Bitcoin นะครับเพราะฉะนั้นทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยง คุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ เพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนนะครับ ที่ว่าสัญญาณที่ผมมองเห็นมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองมาดูใน indicator ต่อจากนี้กันเลยนะครับผม
โอเค ตอนนี้ครับผมเปิดกราฟของสกุลเงินดิจิตอลที่ชื่อว่า Bitcoin กันขึ้นมานะครับ โดยภาพที่เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนสังเกตเห็นอยู่ตอนนี้จะเห็นว่าผมเปิดในส่วนของ Time Frame มันนะ Indicator ตรงนี้จะเป็น Indicator RSI นะครับ Indicator ข้างล่างนะครับที่มันมีสีเขียวสีฟ้านะครับ แล้วก็ขึ้นคำว่า buy อะไรพวกนี้ขึ้นมาด้วยเนาะ มันคือ Indicator Hash Ribbon นะครับ หัวใจหลักที่สำคัญเลยนะครับ ผมต้องบอกเลยนะครับ มันมาจาก Indicator ของ Hash Ribbon โดยเราจะใช้ Indicator ของ Hash Ribbon เป็นหลักนะครับ อันดับแรกครับ ถ้า คุณสังเกตดีๆนะครับ เราจะทำการเข้าซื้อตอนที่มันโชว์สัญลักษณ์ buy ตรงนี้เกิดขึ้น แน่นอนครับ ถ้าคุณทำการเข้าซื้อตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยก็จะดีดตัวพุ่งสูงขึ้นไป ตำแหน่งนี้เช่นเดียวกันครับ มันโชว์สัญลักษณ์ของ hash ribbon ขึ้น buy ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ถ้าคุณทำการเข้าซื้อก็จะเห็นว่าราคา Bitcoin พุ่งสูงขึ้นมา บางคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว แล้วถ้าเกิดว่าฉันใช้ hash ribbon ตรงนี้ในการเข้าซื้อเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือฉันจะต้องไปขายตรงไหน ผมก็ต้องแยกเป็น 2 ประเด็นนะสำหรับคนที่คุณตั้งใจจะเป็นสายถือเก็บในระยะยาว นั่นหมายความว่าคุณสามารถซื้อตาม hash ribbon ได้เรื่อยๆ เลย ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่าคุณเน้นสะสมไปเรื่อยๆ แต่สำหรับคนที่คุณคิดว่าเฮ้ยคุณจะทำการซื้อแล้วก็อาจจะมีการขายออกเป็นช่วงๆ เป็นรอบๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคือง่ายมากๆครับ ให้คุณใช้สัญลักษณ์ buy ตรงนี้ของ hash ribbon ในการเข้าซื้อ จังหวะที่คุณจะขายออกออกเมื่อไหร่ให้คุณไปดู indicator ของ RSI ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ RSI เกิดพุ่งปีกขึ้นไปครับ1รอบแล้วก็มาตรงนี้ครับรอบที่ 2 ให้คุณครับออกในรอบที่ 2 ได้โดยทันที ซึ่งพอคุณออกในรอบที่ 2 คุณจะได้ออกแถวๆตรงนี้เนาะสมมุติว่าเราตีสวัสดแท่งนี้คือแท่งที่คุณได้ทำการออกนะ สมมุติเราลองมาวัดกันนิดนึงนะครับว่าเอ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับถ้าคุณทำการ buy ที่แท่งนี้ เวลาเห็นสัญลักษณ์มันจะเห็นในแท่งถัดไปใช่ไหมมันต้องผ่านแท่งถัดไปก่อนถึงจะเห็นสัญลักษณ์ในแท่งก่อนหน้าเนาะสมมุติคุณได้เข้าซื้อตรงนี้นะครับนี่ครับแล้วคุณก็ขายออกตรงแท่งนี้ ไม้แรกเนี่ยถ้าคุณได้ออกนะครับเล่นเป็นรอบเนาะจะได้กำไรมาแน่ๆ 18,000% กันเลยทีเดียวนะครับส่วนไม้ที่2เนี่ยสัญลักษณ์ buy ขึ้นตรงนี้ แต่คุณได้เข้าซื้อแถวๆตรงนี้นะครับจะได้กำไรครับในการออกไม้นี้ครับที่ประมาณ 3,300%ก็คือมี 2 ไม้นะครับที่คุณได้กำไรแบบเต็มๆเนาะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นสายโฮถือยาวๆก็ไม่ต้องซีเรียสครับพอระยะยาวเนี่ย bitcoin มันก็ยังเติบโตขึ้นอยู่ดี บางคนบอกจริงเหรองั้นเราลองมาดูไม้ถัดมาครับไม้ถัดมาเนี่ยมันบอกให้คุณเข้า buy แท่งนี้เนาะคุณสังเกตดีๆนะครับพอคุณเข้า buy ที่แท่งนี้จะเห็นว่าราคา bitcoin นะครับก็จะพุ่งสูงขึ้นเห็นไหมไม้นี้เหมือนกันนะครับสัญลักษณ์มันโชว์ buy เกิดขึ้นนะคุณก็ทำการเข้าซื้อนะครับสิ่งที่ตามมาคือราคา bitcoin ก็ยกตัวสูงขึ้นอีกการยกตัวสูงขึ้นที่เห็นเนี่ยแสดงว่ายังไงมันก็เกิดกำไรอย่างแน่นอน และเราอยากรู้นิดนึงว่าแล้วเราจะต้องไปออกเมื่อไหร่เนาะอย่างที่ผมบอกมันขึ้นปีกตรงนี้ครับครั้งที่1แล้วนะครับที่ขึ้นเป็นยอดครั้งที่2เนี่ยจะเห็นว่ามีการย่อตัวลงมาแล้วก็ขึ้นปีกตรงนี้รอบที่2คือจะเห็นว่าระดับเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกับเดิมเล็กน้อยถึงปานกลางเนาะสมมุติเนี่ยคุณทำการออกในแท่งถัดมาก็คือแท่งนี้เลย ซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดเราทำการวัดระยะนะครับจากตำแหน่ง buy ตรงนี้นะครับซื้อแท่งถัดไปคุณขายออกตรงนี้นะครับไม้แรกคุณจะได้กำไรมาประมาณ 5,100% ในขณะที่ไม้นี้ครับคุณเข้า buy นะครับตามสัญลักษณ์ buy ปุ๊บคุณ buy ที่แท่งถัดไปนะครับไม้นี้ครับคุณจะได้กำไรมานะครับอีกประมาณ 2,200% ไหมครับว่าโอ้โหมันมีแต่ได้กับได้นะครับถ้าอย่างนั้นลองมาดูกันต่อว่าจริงไหมก็มาดูสัญลักษณ์ถัดมาครับนี่ครับมันให้คุณเก็บเข้าซื้อ buy ที่แท่งนี้เนาะซึ่งถ้าเกิดคุณ buy ที่แท่งนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร มันก็จะดีดตัวสูงขึ้นไปนะครับแล้วไงอีก buy ที่แท่งนี้ครับก็จะเห็นว่าดีดตัวสูงขึ้นมาอีกแล้วนะครับ buy ที่แท่งนี้ครับโอ้โห สีฟ้านะครับแล้วก็ขึ้น buy ตรงนี้ด้วยนะครับก็จะเห็นว่าดีดตัวขึ้นมาอีกแล้วนะครับแต่ไม้นี้ได้ซื้อ3รอบแล้วนะซื้อไม้ที่4อีกแล้วนะครับตรงนี้ครับก็จะเห็นว่าได้มีการพุ่งสูงขึ้นมาจนกระทั่งตรงนี้ครับไม้ที่5ครับก็ยังดีดตัวขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะว่า Bitcoin เนี่ยในช่วง5ไม้ตรงนี้เนี่ยโอ้โหพุ่งสูงขึ้นตลอดแปลว่าโอกาสทำกำไรมันมีอยู่แล้วแต่แน่นอนบางคนก็สงสัยว่าแล้วฉันจะต้องไปขายเมื่อไหร่นี่ครับยอดที่1ยอดที่2จะเห็นว่าร่วงลงมาแล้วก็ดีดขึ้นมายอดที่2ตรงนี้คือยอดที่สูงกว่าเนาะก็ทำการขายออกที่แท่งถัดมาแท่งนี้เราลองมาวัดระยะกันนิดนึงเนาะจากสัญลักษณ์ buy ตรงนี้คุณทำการเข้าซื้อแท่งถัดมาตรงนี้นะครับคุณจะได้ขายออกแท่งนี้ไม้นี้จะมีกำไรอยู่ประมาณนะครับ 778% มาดู buy ที่2ตรงนี้นะครับคุณทำการเข้าซื้อที่แท่งถัดไปนี้นะครับก็จะเห็นว่าไม้ที่2นี้คุณจะได้กำไรอีกประมาณ 623% นะครับก็ไม่น้อยนะผมว่าไม้ที่3นี้ครับคุณทำการเข้าซื้อแท่งถัดมาตรงนี้ก็จะเห็นว่าคุณได้กำไรอีกนะครับประมาณ 451% นะไม้ที่4เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ครับคุณ buy ที่แท่งถัดมานี้นะครับไม้นี้อาจจะน้อยเล็กน้อยนะก็จะเห็นว่าไม้นี้ได้มา 117% เนาะไม้ที่5คือแท่งนี้ครับก็จะเห็นว่าได้กำไรอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ 28% เนาะโอ้ดูเหมือนว่าภาพรวมจริงๆคือมันกำไรทุกไม้แหละเพียงแค่ว่าสุดท้ายถ้าคุณเล่นเป็นรอบมันมีกำไรอยู่แล้วแต่ถ้าคุณถือยาวคุณก็ถือกันยาวๆข่าวดีคือนี่ครับกราฟล่าสุดครับโชว์สัญลักษณ์ buy ซึ่งอย่างที่เราได้เห็นนะทุกครั้งที่มันโชว์ buy เนี่ยถ้าคุณถือยาวๆพอเนาะเดี๋ยวมันก็จะดีดตัวพุ่งสูงขึ้นนึกออกปะหรือแน่นอนครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยที่เราเห็นต่ำสุดคือมันขึ้น20กว่าเปอร์เซ็นต์ผมเลยค่อนข้างเชื่อครับว่าสัญลักษณ์ buy ที่เห็นตรงนี้ครับถ้าคุณทำการเข้าซื้อในแท่งถัดไปช้าสุดคือแท่งถัดไปนะครับเดี๋ยว Bitcoin จะมีโอกาสที่จะยกตัวสูงขึ้นได้ซึ่งอันนี้คือโอกาสอย่างหนึ่งนะครับที่มีแนวโน้มอาจจะเกิดขึ้นจริงนะครับผมอันนี้ถึงเป็นเหตุผลครับที่ผมบอกว่าผมเห็นสัญญาณในการเข้าซื้อของ Bitcoin เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Hash Ribbon ตัวนี้สำคัญมากๆคราวนี้เราลองมาดูกันต่อบ้างนะครับผมมาดูในส่วนของกราฟ week กันบ้างนะครับนี่ครับนี่คือส่วนของกราฟ week เนาะซึ่งแน่นอนบางคนบอกเฮ้ยฉันไม่ได้อยากจะรอกราฟมันคือกราฟมันก็ค่อนข้างเหมาะสำหรับคนที่เป็นแบบสายโฮนะคุณเก็บถือยาวๆอัดเงินเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะแต่สำหรับคนที่ถือกราฟ week เนี่ยจริงๆไม่มีอะไรเลยนะมันไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรขนาดนั้นวิธีการง่ายๆเลยคุณใช้แค่ hash ribbon เป็นหลักก็ได้นะครับโดยหลักการคือนี่ครับสัญลักษณ์แรกคือ buy ให้คุณสังเกตดีๆนะ พอ buy ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าคุณทำการเข้าซื้อจะเห็นว่ากราฟจะพุ่งสูงขึ้นเห็นปะ buy แท่งถัดมาตรงนี้กราฟก็จะพุ่งสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันแต่ต่างกันอย่างหนึ่งตรงที่ตรงนี้เนี่ย เวลาคุณขายครับคุณจะไม่จำเป็นต้องใช้ RSI ก็ได้แต่บางคนถ้าอยากจะใช้ RSI ก็ไม่ได้ผิดอะไรย้ำนะครับว่าไม่ได้ผิดอะไรแต่ส่วนที่สำคัญคือสำหรับผมถ้ามันเกิด hash ribbon ที่เป็นกำแพงสีแดงตรงนี้เกิดขึ้นปุ๊บให้คุณพิจารณาเลยนะครับว่าเตรียมตัวที่จะต้องขายออกได้แล้วนะครับ คำว่าเตรียมตัวไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องขายออกทันที แต่สิ่งสำคัญคือผมเห็นสัญลักษณ์ในการ buy ตรงนี้นะครับ ให้จดจำแค่นี้ครับ หลังแท่งนี้ครับ หลัง hash ribbon ที่โชว์สัญลักษณ์แบบกำแพงสีแดงนะครับ ถ้าคุณจะทำการเข้าซื้อนะครับ ก็ทำการเข้าซื้อแท่งนี้เป็นแท่งสุดท้ายก็พอแล้วนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าแม้เราจะซื้อแท่งนี้เป็นแท่งสุดท้าย แต่กราฟก็ยังมีโอกาสพุ่งตัวสูงขึ้นไปนะ บางคนก็สงสัยต่อว่า อ้าว แล้วอย่างนี้ฉันจะต้องไปขายเมื่อไหร่ ให้คุณจดจำง่ายๆแค่นี้เลย พอคุณเจอกำแพงสีแดงตรงนี้ปุ๊บ คุณซื้ออีกเต็มที่เนี่ยสักแค่ไม้เดียวพอ หลังจากนั้นไม่ต้องสนใจแล้วนะครับ แล้วพอคุณซื้อไปอีกไม้หนึ่งเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ให้นับ RSI หลังจากนั้นนะครับ เป็น RSI แรก แล้วคุณไปขายออกเมื่อไหร่ก็ไปขายตอนที่ RSI เป็น peak ที่ 2 แค่นั้นเอง นั่นหมายความว่าช็อตแรกนะครับ คุณจะได้ขายออก RSI ตรงนี้ครับที่ peak ที่ 2 ก็รอเกิดการหักหัวลงมาเนาะคุณก็อาจจะขายออกที่แท่งตรงนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดผมทำการวัดระยะนะ จะเห็นว่าคุณได้ซื้อ 3 ไม้เลยนะครับทุกคน นี่ครับตำแหน่งนี้มันบอกให้ buy นะคุณก็ทำการ buy ที่แท่งถัดไปนะครับ จะพบเจอว่าถ้าคุณขายออกแท่งนี้นะครับ ไม้แรกเนี่ยคุณจะมีกำไรอยู่ประมาณเบาๆนะครับราวๆ 12,800%นะครับ ในขณะที่ไม้ที่ 2 ตรงนี้นะครับ คุณทำการ buy ที่แท่งถัดมานี้นะครับปุ๊บจะเห็นว่าไม้นี้คุณก็จะมีกำไรอีกประมาณ 14,000%กันเลยทีเดียว เพราะว่าดูเหมือนว่าไม้ที่2เนี่ยต้นทุนมันจะต่ำกว่าไม้แรกนะครับกำไรก็เลยมากกว่า ไม้ที่3เนี่ยนี่ครับแท่งนี้ก็ทำการเข้าซื้อที่แท่งถัดไปนี้นะครับ จะเห็นว่ากำไรที่เกิดขึ้นของคุณนะครับจะอยู่ประมาณ 3,600%กันเลยทีเดียวนะครับ ก็เยอะพอนะ3ไม้นี้คือกินแบบเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับ บางคนบอกว่าอ้าวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยฉันจะต้องไปซื้ออีกทีเมื่อไหร่ง่ายมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณขายออกแล้วนะครับ นั่นแหละคือจังหวะในการเข้าซื้อต่อได้ทันที ซึ่งตรงนี้ครับนี่คือสัญลักษณ์ในการ buy พอสัญลักษณ์ในการ buy เกิดขึ้นตรงนี้คุณจะสังเกตดีๆนะครับว่ากราฟเนี่ยมันจะดิ่งขึ้นเห็นไหมเนี่ยมันจะพุ่งสูงขึ้นยาวๆเลย เห็นปะครับ ยาวเลยนะครับ ตรงนี้โชว์ buy อีกแล้วนะครับ ก็สังเกตดีๆนะ ถ้าคุณ buy ตรงนี้ปุ๊บ ก็จะเห็นว่ากำไรเกิดขึ้น พูดง่ายๆผมกำลังจะบอกว่า hash ribbon เนี่ยมันเกิดขึ้นกี่ครั้งเนี่ยมันค่อนข้างได้เปรียบนะ ถ้าเกิดว่าคุณทำการเข้าซื้อตามสัญลักษณ์นี้ แล้วก็ไม้นี้คือไม้ที่ 4 ซึ่งเป็นไม้สุดท้ายหลังกำแพงนะที่เราจะเข้าซื้อนะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าโอเคครับ เนี่ยดีดตัวพุ่งสูงขึ้นไปในช่วง 4 ไม้ตรงนี้ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้านี่คือไม้ที่ 4 ซึ่งเป็นไม้สุดท้ายของรอบนี้ แน่นอนครับ ถัดมาเนี่ยนี่คือยอดแรกครับ ที่คุณสามารถมองได้เลย ยอดถัดมาตรงนี้ถือว่าสูงกว่าเนาะ บางคนบอกฉันขายตรงนี้ได้เลยไหมสำหรับผม ถ้ามันเกิดการสูงกว่าไม่ได้เกิดเป็นแบบ divergence นะในกราฟ week นะ ผมก็จะยังไม่ขาย บางคนบอกอ้าวถ้าอย่างนี้เนี่ยฉันเอาอันนี้ยอดแรกแล้วฉันก็ล่วงลงมาตรงนี้ได้เลยไหมก็ได้ก็แล้วแต่คุณ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะรอดูนะว่าโอเค หลังจากที่เกิดยอดตรงนี้ปุ๊บคุณจะขายออกตรงนี้เลยก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ ย้ำว่าไม่ได้ผิดอะไร ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณขายออกตรงนี้ คุณก็จะได้กำไรระดับหนึ่งเนาะประมาณ 280 ใช่ปะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นผมกำลังจะบอกว่าถ้าคุณรอดีๆนะครับคุณรอให้เป็นนะครับแล้วก็เย็นให้พอนะครับสิ่งที่ตามมาคือจังหวะนี้จะกลายเป็นว่าอ้าวจากตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมาเกิดยอดแรกตรงนี้ยอดที่2จริงๆเกิดตรงนี้พอดีมันก็เลยให้คุณขายออกที่แท่งถัดมาตรงนี้ได้เลยนะครับนี่คือความโชคดีที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเรามาดูกันครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรก็รอบที่2นี่คุณทำการเข้าซื้อสมมติคุณซื้อตรงนี้แล้วก็มาขายออกตรงนี้ไม้นี้คุณจะได้กำไรแน่ๆครับเบาๆนะประมาณ 8,300% กันเลยทีเดียวนะส่วนไม้ที่2ตรงนี้ครับนี่คือสัญลักษณ์ buy คุณก็ทำการเข้าซื้อที่แท่งถัดไปนะครับปุ๊บพอคุณเข้าซื้อแท่งถัดไปตรงนี้ปั๊บนี่ครับไม้ที่2นี้คุณจะได้กำไรประมาณ 7,900% และไม้ที่3คือตรงนี้นะครับจะเห็นว่าโอ้โหราคาใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับไม้ที่1ไม้ที่2ไม้ที่3คุณทำการเข้าซื้อแท่งถัดไปเนาะก็ขายออกที่แท่งนี้นะครับยาวๆเลยนะครับก็จะเห็นว่าได้กำไรอีก 7,600% นะครับและก็ไม้ที่4ตรงนี้ครับคือไม้สุดท้ายของรอบนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณลากขึ้นมานะครับถึงบริเวณตรงนี้ก็จะเห็นว่าคุณจะได้กำไรนะครับสำหรับไม้นี้เกิดขึ้นได้ที่ 3,100% ไม่น้อยเลยนะรอบที่2นี่กำไรเป็นกอบเป็นกำเลยกันเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่คุณขายออกปุ๊บคุณเจอสัญลักษณ์ buy ตรงนี้ก็ทำการเข้าซื้อถ้าเกิดคุณทำการเข้าซื้อเนี่ยไม่มีอะไรเลยหลังจากนั้นก็จะดีดตัวยกตัวสูงขึ้นเนาะตรงนี้เหมือนกันนะก็จะเห็นว่ายกตัวสูงขึ้นอีกแล้วนะครับตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะยกตัวสูงขึ้นอีกแล้วแล้วก็ไม้นี้คือไม้สุดท้ายนะครับหลังกำแพงสีแดงเนาะที่เราจะทำการเข้าซื้อก็ยกตัวสูงขึ้นนะซึ่งถามว่าจริงๆแล้วเราจะไปขายเมื่อไหร่นี่ครับเราก็เห็นนี่คือ peak ที่1แต่ peak ที่1มันยกขึ้นไป peak ที่2เนี่ยมันสูงขึ้นเราก็เลยปล่อยเนี่ยออกปะอันนี้เลยกลายเป็น peak แรกเกิดการย่อตัวลงมาที่เหวนี้แล้วก็ขึ้นมาเป็น peak ที่2นี่ครับเกิด bearish divergence ตรงนี้เกิดขึ้นซึ่งพอมันเกิด divergence ตรงนี้เกิดขึ้นปุ๊บเราก็ขายออกแถวๆนี้ได้เลยนะครับโดยประมาณนะครับโดยประมาณซึ่งแน่นอนเรามาทำการวัดบางคนบอกอ้าวแล้วหลังจากนี้ไม้นี้ไม่ซื้อหรออย่างที่ผมบอกครับเราจะไม่ซื้อครับจนกว่าเราจะขายหลังกำแพงเราจะซื้ออีกแค่ไม้เดียวเท่านั้นบางคนบอกแต่ถ้าซื้อไม้นี้ฉันก็ยังได้อยู่นะก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่อย่างที่บอกเนาะว่าผมเลือกไม่ได้ซื้อเนาะคือถ้าคุณซื้อคุณก็ยังมีโอกาสได้กำไรอยู่นะแต่ผมไม่ได้ซื้อมันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยยึดคติที่ว่าอ่ะผมไม่ซื้อแล้วกันผมซื้อแค่หลังกำแพงไม้เดียวเพื่อ play safe เพราะว่าหลังกำแพงเนี่ยเราบอกไว้ชัดเจนว่ากำแพงสีแดงเกิดขึ้นปุ๊บให้เตรียมตัวขายนึกออกไหมให้เตรียมตัวขายผมไม่ได้บอกว่าต้องขายหลังกำแพงเลยแต่ผมจะทำการเข้าซื้ออีกไม้หนึ่งแล้วก็เตรียมตัวขายเพื่อมองหายอดตรงนี้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นก็แค่ปล่อยครับเราลองมาดูกันครับไม้แรกที่คุณทำการเข้าซื้ออยู่ตรงนี้เนาะก็นี่ครับบายที่แท่งถัดไปคุณจะเห็นว่าคุณได้ขายออกตรงนี้ก็จะได้กำไรประมาณ 1,700% นะสำหรับไม้นี้เนาะมาดูไม้ที่2กันบ้างครับโผล่มาแถวนี้เลยนะครับก็ทำการเข้าซื้อแท่งถัดไปนะโดยสเกลตรงนี้ผมถือว่าเป็นสเกลโดยประมาณนะผมลากไปต่อนะครับตรงนี้ก็จะได้กำไรประมาณ 107% นะครับไม้ที่ 3 ก็คือไม้นี้นะครับก่อนกำแพงนิดเดียวนะครับก็ทำการเข้าซื้อที่แท่งถัดไปนี้นะครับแล้วก็ลากขึ้นมาตรงนี้ก็จะเห็นว่าไม้ที่ 3 ได้กำไรอีก 760% ใกล้เคียงกับไม้เมื่อสักครู่ไม้ที่ 4 ไม้สุดท้ายตรงนี้คือไม้หลังกำแพงนะครับนี่ครับเราก็ลากขึ้นมาเลยนะครับไม้หลังกำแพงตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าหลังกำแพงยังได้อีก 620% เห็นปะยังไงมันก็ยังกำไรแม้จะซื้อ4ไม้ตรงนี้สมมุติว่าเกิดบางคนอาจจะบอกงั้นฉันขอซื้อหลังกำแพงที่แบบหลังไม้แรกตรงนี้มาแล้วอีกเรื่อยๆนะถ้ามันเจอสัญลักษณ์ buy ฉันขอซื้อเรื่อยๆคุณทำการเข้าซื้อแท่งถัดไปก็จะเห็นว่าไม้นี้ก็ยังได้กำไรอีก 250% เห็นปะผมถึงบอกว่ามันก็ซื้อได้ไม่ได้ผิดอะไรนะหรือไม้นี้ถ้าคุณทำการเข้าซื้อตรงนี้ก็ buy ที่แท่งถัดมานี้เลยนะครับก็จะเห็นว่าก็ยังมีกำไรเกิดขึ้นนะอีก 50% เห็นปะคือมันมีโอกาสอยู่แล้วครับดังนั้นเนี่ยคุณจะใช้ hash ribbon เพื่อเข้าซื้อทุกจุดเลยไม่ได้ผิดอะไรคนที่จะสะสมคุณจะใช้กลยุทธ์วิธีแบบนี้ก็ได้และข่าวดีอย่างที่ผมพูดนอกจากกราฟมันที่ตะกี้คุณเห็นสัญญาณแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือจริงๆ hash ribbon ของกราฟ week มันโชว์สัญญาณขึ้นมาแล้วนะซึ่งตอนนี้ปัจจุบันนี้คือแท่งล่าสุดนะครับแต่มันโชว์สัญญาณในแท่งก่อนหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าใครที่คุณจะซื้อในส่วนของกราฟมันเนี่ยในมุมมองส่วนตัวของผมนะย้ำว่ามุมมองส่วนตัวของผมคุณต้องเห็นแท่งข้างหน้าก่อนก็คือเดือนกุมภาขึ้นเดือนกุมภาสัญลักษณ์ buy ยังคงอยู่นั่นแปลว่ามัน confirm แน่นอนครับว่าคุณสามารถเข้าซื้อในกราฟมันได้แต่ตอนนี้เนี่ยกราฟ week มันบอกคุณแล้วนะครับว่าคุณสามารถเข้าซื้อได้แล้วถ้าคุณดูสถิติที่ผมทำให้คุณดูคุณจะเห็นว่าคุณซื้อกราฟ week ช่วงไหนก็ตามยังไงมันก็มีโอกาสทำกำไรเกิดขึ้นได้นั่นเองและนี่ถึงเป็นเหตุผลครับที่ผมบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับแต่ผมเจอสัญญาณในการเข้าซื้อ Bitcoin เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ลองเอาคลิปนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับผม
มาสรุปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับจากเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะว่าไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของ time frame month หรือย่อยลงมาไปจนถึง time frame week ล่าสุดผมเห็นสัญญาณในการเข้าซื้อตาม indicator ที่ผมได้โชว์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครับก็เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าคุณจะทำตาม indicator ตัวนี้ดีหรือเปล่าขึ้นกับกลยุทธ์ของคุณเลยแต่จุดสำคัญนะครับถ้าเกิดว่าใครเน้นเล่นสั้นนะครับอย่าลืมนะครับจุด stop loss ต้องมีนะครับห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับสำหรับใครก็ตามถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมครับผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมปัจจุบันนี้นะครับผมมีทำกลุ่ม Line Open Chat นะครับตามหน้าจอที่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้เห็นตรงนี้เลยนะครับซึ่งกลุ่มทั้ง3กลุ่มเนี่ยต้องบอกว่าคุณสามารถเข้าร่วมกลุ่มได้ฟรีนะครับโดยภาพทางซ้ายสุดนะครับจะเป็น กลุ่มที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการเงินนะครับถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนนะครับที่ยังบริหารจัดการเงินได้ไม่ดี อยากจะเอาแนวคิดบางสิ่งบางอย่างไปปรับใช้ในชีวิตของคุณสามารถเข้ามาที่กลุ่มด้านซ้ายนี้ กลุ่มตรงกลางที่คุณเห็นนะครับจะเป็นกลุ่มที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของความลับทางการเงินนะครับรวมไปถึงข่าวสารต่างๆ ที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจโลก หรือว่ามีผลต่อสินทรัพย์ของโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับทองคำหรือว่าอื่นๆ และกลุ่มสุดท้ายที่ด้านขวานะครับก็จะพูดถึงหุ้นไทยโดยเฉพาะใครก็ตามที่คุณเป็นมือใหม่หรือว่าคุณอาจจะเป็นมือเก่านะแต่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นไทย หรือถ้าคุณสนใจอยากสแกนทั้ง 3 กลุ่มได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะครับกลุ่มตรงนี้เข้ามาได้ฟรีเลย และอย่าลืมนะครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณครับและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วละครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้เจอกันในคลิปหน้าและเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคลิปหน้าผมจะแชร์เรื่องอะไรกันต่อไปนะครับเราไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม